สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆร่วมโลกเบิร์ดทุกท่านนะครับเด้อมาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่สายมาแล้วครับ มื้อนี้กะ เอ่อ คือเก่าล่ะพี่น้องพ่อใหญ่สายกะสิพาพี่พาน้องเด้อเออมาชมบรรยากาศ เอ่อภายในหมู่บ้านของพ่อใหญ่สายและกับบ้านของเฮาเด้อพี่น้องลูกหลานเทิงอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ทางไกลเด้อมาชมบรรยากาศ มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็ซ้ำว่า มา เอ่ยมากล่าวหากล่าวถึงระบบของ บ้านของเฮาครับพี่น้องบรรยากาศบ้านของเฮาเด้อนี่พ่อใหญ่สายพา พี่น้องลูกหลานมาเบิ่ง ฝายอ่างเก็บน้ำครับ ตัวนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ ของหมู่บ้านของเฮาเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานทางอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเดี๋ยวนี้เบิ่งครับเบิ่งฝายนะครับเนี่ยมัน แห้งขอดครับพี่น้องนี่เป็นระบบอันนั้นเป็นเครื่อง อันใดครับพี่น้องเป็นไดเป็นปั๊มน้ำสูบน้ำครับพี่น้องขึ้นไปหาถัง หาถังของน้ำประปาหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเออนี่แหละครับระบบน้ำฝายบ้านเฮาเนี่ยมันแห้งมันขอดมันหัวครับมันหัวพี่น้อง เออเอาก่อนเบิ่งก่อนชมอย่าลืมบักกระดิ่งบักกระโลงพ่อใหญ่สายได้เด้อครับเด้อเออลูกหลาน อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างจังหวัดที่ออกจากบ้านเฮาไปทำงานทำมาหากินทำมาหาเงินเนาะพี่น้องเนาะส่งมาให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้า เออฝาก กดติดตามให้กำลังใจพ่อใหญ่สายด้วยครับเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายพาชมบรรยากาศครับ อืมนั่นแหละครับพี่น้องนี่เบิ่งฝายเบิ่งอ่างเก็บน้ำบ้านของเฮาเด้อลูกหลาน เออมันแห้งมันหัวมันรั่วครับมันรั่ว หัวใต้ฝายครับพี่น้องใต้ฝาย อ่าเป็นน้ำประปาเฮาก็ยังบ่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อนี่พ่อใหญ่สายจะมา เว้ามาเล่าบรรยากาศให้ฟังครับพี่น้อง นะครับพี่น้องพ่อใหญ่สายพาเบิ่งบรรยากาศเมื่อสมัยพ่อใหญ่สายเป็น อบตปีสี่เจ็ดถึงปีห้าหนึ่งพี่น้องก็ได้งบประมาณที่ว่าน้ำประปานะครับน้ำประปานี่เป็นแพครับ เป็นแพที่เอาไป ดูดน้ำสูบน้ำครับแพ วันนี้แพนี่จมครับพี่น้องระบบ ประปาอันนี้เป็นแพนะครับเด้อแพอัน เป็นแพ สำหรับเป็นทุ่น วาง ไดวาง ปั๊มน้ำครับพี่น้องเนี่ยมันจมน้ำครับมันเสียหายแล้วก็ ทั้ง นายกปัจจุบันก่อนเบิดวาระครับเนาะเพิ่นก็มาเอาขึ้นมาเพราะว่ามันจมน้ำครับพี่น้องดูดน้ำบ่ได้เด้เพราะว่าก็เลยได้ใส่ ไดใส่ปั๊มธรรมดาครับพี่น้องบัดนี้พ่อใหญ่สายครับมีโอกาส เออเข้าไปเออ เป็นตัวแทนพี่น้องเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องก็สิได้พา แก้ไขเรื่องน้ำนะครับอันดับแรกเด้อพี่น้องเด้อคือประปาบ้านเฮามันบ่ลอยครับพี่น้องเออซุมื้อนี้ก็ หนึ่งก็ เครื่องสูบไดสูบมันก็ บ่สมบูรณ์ครับพี่น้องมันยังเป็นระบบ โจมออกโจมเข้าพี่น้องอันนี้แพ้นี่แต่ก่อนมันก็สมบูรณ์ระบบดีครับบัดนี้แพ้มันโจมน้ำมันเสียหาย ก็เลยใช้ระบบโจมขึ้นโจมลงอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องประปาที่ดูดมาจากสระห่างจากนี้ไปประมาณ สี่ร้อยเมตรพี่น้องนี่ได้ถังถังน้ำประปาครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องลูกหลานเด้ออันนี้ถังประปาตัวนี้มันก็ เป็นประปามาหลายปีแล้วครับตั้งแต่สมัยนู่นแล้วครับ อันนี้ครับระบบสูบน้ำลงใส่นี่ถังใหญ่ครับพี่น้องระบบแต่ว่ามันบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องนี่ถังประปาถังประปาครับ ประปาหมู่บ้านครับพี่น้องแต่ว่ามันก็ระบบก็ยังบ่ร้อยมือคือว่าบ่ร้อยก็หมายความว่าบางมือก็บ่มาครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็แก้ไขอยู่ครับทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นก็แก้ไขอยู่ดอก นี่นะครับถังประปาครับพี่น้อง ครับนี่ ครับพ่อใหญ่สาย มีโอกาสเข้าไปเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงพี่น้องก็ ที่แก้ไขครับเรื่องน้ำอันดับหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ เรื่องน้ำอันดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเออคันมีโอกาสเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องก็จะเสนอของงบประมาณหรือจากสภามาซ่อมแซมนะพี่น้องนี่นะครับถังประปาหมู่บ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่สายพาไปชมบรรยากาศภายในบ้านอีกครับ อืมนี่ครับพี่น้องบรรยากาศ ภายในบ้านพ่อใหญ่สายนะครับเด้ออันนี้ครับบรรยากาศ อันนี้สี่แยกครับสี่แยก ศาลากลางบ้านครับ อันนี้ก็เป็นศาลากลางบ้านเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละเดี๋ยวก็เริ่ม เก่าแล้วครับเอามาซ่อมตั้งแต่สมัยปีสี่แปดสี่เก้าพุ่นละพี่น้องอันนี้ศาลาบ้านเฮาศาลากลางบ้าน ก็เริ่มชำรุดทรุดโทรมไปแล้วครับพี่น้องหลอดฟืนหลอดไฟก็บ่ครบแล้วครับพี่น้องขาดหลายหลอดแล้วครับ พัดลมก็ขาดนี่แหละครับศาลากลางบ้านครับพี่น้องนี่แหละ ลูกหลานครับพ่อใหญ่สายมีโอกาสกสิมา ของงบประมาณมาซ่อมแซมตัวนี้แหละครับพี่น้อง มีโอกาสได้พี่น้องเด้อลูกหลานฝาก กรุงเทพกรุงไทยเบิ่งบรรยากาศภายในบ้านของเฮาครับพี่น้องนี่แหละครับ ศาลาครับบรรยากาศศาลาครับพี่น้องเบิ่งเอา นี่แหละครับศาลาเพิ่นก็ปิดไว้อยู่ครับเพราะว่า เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องขยายเสียงแต่อยู่ในนี่เพิ่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ ใช้กุญแจปิดไว้ครับพี่น้อง อันนี้ภาพบรรยากาศสี่แยกครับพี่น้องสี่แยกเด้อลูกหลาน อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างประเทศก็ได้นะครับแต่ว่าบ้านเฮาถนนหนทางก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับพี่น้องเรื่องความ สมบูรณ์แบบมีลาดยางคอนกรีตภายในหมู่บ้านเฮาเก้าสิบ เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับพี่น้องเหลืออยู่บางซอยครับที่ยังบ่ทั่วถึงกับไฟ ไฟ แรงต่ำนะพี่น้องเนาะอันนี้บรรยากาศเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ ศาลาเบิกเอาพี่น้องนี่ พ่อใหญ่สายมีโอกาสกะสิหางบประมาณมาซ่อมแซมนะครับพี่น้อง เสนองบประมาณจากสภาแล้วครับพี่น้อง แต่ละครับบรรยากาศ พาไปเบิ่งสนามกีฬาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็เป็นลานกีฬาสนามตะกร้อเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นที่ ที่หมองนี้ก็เป็นที่ ของชุมชนของหมู่บ้านของเราครับเป็นที่ส่วนกลางแล้วครับเนาะเป็นที่เป็นหลุม แต่ก่อนก็เป็นดินนี่แหละครับพี่น้องดินแผ่นดินแต่มันก็อยู่ช่วงค่อยช่วงต่ำครับพี่น้องหมองนี้ประมาณจัก สามงานพุ่นละครับพี่น้องเออหลายเติบเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นศาลา ตลาดเอ่อสู่ เอ่อโครงการพิทักษ์ป่าสิ่งแวดล้อมครับพี่น้องนี่อันนี้ครับประเทศสร้างมาแต่หลายปีงบ ของทางการมาครับพี่น้องนี่แหละครับอันนี้อันนี้ก็หอกระจายข่าวพี่น้องนะ อันนี้ตลาดชุมชน เอส เอ็ม แอล ครับพี่น้องนี่นะลูกหลาน อยู่กรุงเทพกรุงไทยเบิ่งไว้พี่น้องนี่บรรยากาศบ้านของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เออเป็นตลาดชุมชน เอส เอ็ม แอล ครับยามเพิ่นแม่คงแม่ค้ามาขายของมาเซาตัวนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านกีฬาเมื่อสมัย พุ่นละเออพ่อใหญ่สายเป็นอบตสมัยนั้นครับ งบประมาณมาสร้างลานกีฬาตัวนี้ตรงนี้ตอนนั้นเป็นป่าครับพี่น้องนี่ เป็นป่าเป็นป่าพี่น้อง บัดนี้พ่อใหญ่สายครับมีโอกาสก็อยาก ของบประมาณมาปรับปรุงภูมิทัศน์ตัวนี้แหละครับพี่น้องจุดนี้ละลานกีฬาตัวนี้แหละครับพี่น้อง มาจัดขอเครื่องออกกำลังกาย เออเป็นรถถีบรถโยกทุกสิ่งอย่างครับพี่น้องมาปรับภูมิทัศน์ตัวนี้ร้านตัวนี้แหละครับพี่น้องให้เป็น ที่ออกกำลังกายบ้านเฮาบ่มีเด้อพี่น้องเด้อลูกหลาน เอ่อบรรยากาศบ้านเฮาก็มีแต่สนามตะกร้อเนาะพวก คนเยาวชนคนหนุ่มมาเตะตะกร้อกันกะ ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กน้อยก็มายืนเบิ่งแล้วพี่น้องคันอยากนั่นก็เบิ่ง บ่ได้เล่นคัน มีโอกาส ก็สิของบประมาณ เครื่องออกกำลังกายครับพี่น้อง ออกกำลังกาย ทุกอย่างครับพี่น้องมาปรับภูมิทัศน์ลานกีฬาบ้านของเฮานี่แหละครับพี่น้อง เอาเครื่องออกกำลังกายมาให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานได้ ให้พ่อให้แม่ผู้สูงอายุมา ออกกำลังกายกันครับยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศ ลานกีฬาเด้อพี่น้องเด้อครับ อันนี้ก็ เครื่องวันนี้เก็บอุปกรณ์เก็บเต็นท์เก็บถ้วยเก็บชามเก็บเครื่อง ครัวเครื่องอย่างละครับพี่น้องเพราะว่าเครื่องใช้ของกลางส่วนหมู่บ้านก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ลานกีฬาตัวนี้ก็นี่แหละครับพ่อใหญ่สายมีโอกาสก็สิ จัด ของงบประมาณ ซื้ออุปกรณ์การออกกำลังกาย ที่จำเป็นที่ที่เล่นได้นะครับพี่น้องเนาะหมู่บ้านของเฮา เยาวชนให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายกันได้มีรถปั่นรถถีบรถโยก บาเดียวบาคู่สำหรับพี่น้องเนาะขอให้ เอ่อได้เล่นกันทุกคนครับบ่แม่นว่าเดี๋ยวนี้มายืนเบิ่ง เอ่อว่าเยาวชนเตะตะกร้อครับวัยรุ่นคนคนหนุ่มเตะตะกร้อก็ได้มายืนเบิ่งเขาครับ บ่ได้ออกกำลังกายครับ นั่นล่ะครับ ถ้าพี่น้องลูกหลานไว้วางใจอย่าลืมเด้อให้ บอกพ่อบอกแม่โทรบอกพ่อบอกแม่เออ เลือกพ่อใหญ่สายเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อลูกหลาน อย่าลืมครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายพาไปชมบรรยากาศเมรุเผาศพเตาเผาศพอยู่วัดเด้อครับพี่น้องเด้อ นั่นแหละครับนี่หอกระจายข่าวอยู่ข้าง ศาลาครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวพยามีโอกาสกับที่มาปรับภูมิทัศน์โดยนะครับสาลงศาลาไฟฟ้าให้มันครบให้มันหุงพัดลมก็ให้มันดี น้ำคนเลือน้ำเย็นก็ต้องให้มีครับยามมาประชุมยามมา เอ่อประชุมประจำเดือนก็ยึดกิจกรรมต่างๆก็ให้ได้มีน้ำกินห้องน้ำห้องทาก็ต้อง เปิดได้ใช้ได้ตอนนี้ใช้บ่ได้ครับพี่น้องบ่มีหยังครับนี่เพราะว่าน้ำก็บ่มี เอ่อน้ำก็เปิดบ่ได้ระบบห้องน้ำห้องส้วมก็ บ่ได้ใช้เลยพี่น้อง เอ่อถ้าพอจะสายมีโอกาส เอ่อกะสิแก้ไขปรับปรุงภูมิทัศน์ตัวนี้นะครับอยู่ของงบ จากสภามาซ่อมแซมตัวนี้นะครับพี่น้อง ถ้ามันมีงบงบหลายก็สิขอสร้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าพี่น้อง คงจะเห็นดีเบิดทุกคนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กับบริเวณ หมู่บ้านครับทางภายในบ้านก็ ทุกซอยก็ถือว่าคอนกรีตถนนทางก็คือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเอ่อยังอีกนิดหน่อยครับพี่น้องที่ยังบ่ทัน เอ่อทั่วถึงแบบคอนกรีตนะครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่สายมีโอกาสก็จี้ไป ของงบประมาณจากสภาครับมาแก้ไขให้มันได้แล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็ที่พาไปชมบรรยากาศเตาเผาศพเมรุเผาศพเนาะครับเด้อพี่น้องเด้อมันสำรวจแล้วล่ะเดี๋ยวพาเฮียสายพาไปครับ นี่ล่ะครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็ พาออกจาก ในบ้านมาแล้วก็ออกมาวัดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พ่อใหญ่สายพามาชมบรรยากาศภายใน วัดภายในเตาเผาศพครับพี่น้องอันนี้เป็นศาลาสวดศพเด้อพี่น้องเด้อเออ เมื่อปีสองพันสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ช่วงพ่อใหญ่สายเป็นอบตสมัยนั้นเนาะครับเนาะเออ ก็ของงบประมาณมาสร้างเออ นี่แหละครับพี่น้องปีสี่เก้าห้าศูนย์ก็สี่แปดสี่เก้าครับประมาณนะครับพี่น้องสี่แปดสี่เก้า ผมมาได้ เตาเผาศพนี่นะครับพี่น้องได้เตาเผาศพนี่เป็นเตาครับโบแมนเมนครับนี่เป็นเตาน้อยครับพี่น้องเตาเด้ เออมือสุดท้ายผู้ใดก็ไปแล้วก็มาก็ต้องมาจุดนี้แหละพี่น้องเนาะเออนี่ออกจาก ไปบ่กลับรับบ่ตื่นฟื้นบ่มีแล้วก็ต้องมาจุดนี้แหละครับพี่น้องนี่ครับนี่ อันนี้บนเมนเมนครับพี่น้องเป็นเตาเผาศพพ่อใหญ่สายก็สมัยนั้นก็ช่วงเป็นอบตก็ได้งบประมาณจาก สภาองค์การมาก็มา สร้างได้ซ่อมแซมศาลาสนามตะกร้อก็มีเตาเผาศพครับพี่น้องบ่แม่นเมน ถ้ามีโอกาสถ้าพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน เอ่อ ให้โอกาสพ่อใหญ่สายเทื่อนี้ก็ ก็สินี่แหละครับก็ขอสิของบประมาณจากไป ว่าเอาไปเสนอเอาเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่แทนน้องบ้านของเฮาเนาะพี่น้องเนาะมา เป็นไปได้ก็จะมาสร้าง เมนครับไม่อันนี้บ่เป็นเมนเนาะพี่น้องเนาะเตาเผาศพมันก็เริ่มชำรุดทรุดโทรมแล้วครับพี่น้องนี่เออเป็นล้อเลื่อนก็ดึงออกมาก็ยากแล้วครับพี่น้อง เอออยากติดขัดและมีปัญหาแล้วครับพี่น้อง อันนี้โค้งนี่ก็มาเฮ็ดที่หลังดอกครับพี่น้องงบประมาณของชาวบ้านมา ซ่อมแซมรวมกันโค้งหลังคานะครับพี่น้องแต่ก่อนบ่มีโค้งครับมีแต่อันตัวเต่าตั้งโคโลอยู่ครับพี่น้องสวัสดีครับ เอ่ออันนี้ พ่อใหญ่สายขอฝากเด้อฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานผู้อยู่ทางไกลอยู่กรุงเทพกรุงไทยท่านเห็นคลิปนี้แล้วก็เอ่อ ก็บ่มีหยังดอกผู้อยู่ทางไกลมาบ่ได้ก็ขอให้เป็นปากเป็นเสียง เออบอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องครับเด้อให้โอกาสพ่อใหญ่สายอีกสักเทื่อหนึ่งนะครับเด้อเออ บอกพ่อบอกแม่โทรมาบอกพ่อบอกแม่ว่าพ่อใหญ่สายพร้อมแล้วจะขันอาสามาพัฒนาบ้านของเฮาแล้วครับพี่น้อง เออมา เป็นตัวแทนของพี่ของน้องบ้านดอนขนุนของเฮานี่แหละครับเออลูกหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเด้อให้โทรบอกพ่อบอกแม่ให้เฟซให้ไลน์บอกพ่อบอกแม่ เลือกพ่อใหญ่สายเบอร์หนึ่งนะครับเด้อเอออันนี้เป็น ผลงานเมื่อครั้งอดีตตอนเป็นอบตพุ่นละครับพี่น้องมีซี เออมีน้ำประปา มีศาลาซ่อมแซมศาลาเดี๋ยวนี้ศาลาก็เริ่มชำรุดทรุดโทรมแล้วพี่น้องเด้อ เก่าละหลอดฟืนหลอดไฟก็บ่ครบแล้วครับมีปัญหาแล้วพัดลมก็บ่ กระจายจะเบิดละเออพ่อใหญ่สายอ่ะ อาจจะขอไปอาสาแก้ไขครับพี่น้อง ก็บ่แม่นเงินพ่อใหญ่สายดอกก็เงินจากสภาแล้วครับพี่น้องเงินจาก ภาษีของไทเฮานั่นแหละครับที่เขามาตกมาตำบลของเฮาก็ต้องไปเสนอของงบประมาณจากเพื่อนๆสภานำกันครับเงินมันอยู่สภาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังไดผู้เข้าไปแล้วเป็นตัวแทนแล้วก็ต้องแก้ไขต้องมีวิสัยทัศน์เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อต้องหางบประมาณมาแล้วก็มาประชาคมหมู่บ้านประชาคม เอ่อไทบ้านของเฮาครับเอ่อว่าที่เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ก็อยู่กับ พ่อแม่พี่น้องคือเก่านั่นล่ะเห็นดีบ่เห็นดีก็ มันก็ต้องได้งบมาแล้วก็ต้องคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะครับอย่าลืมสุดท้ายก็พ่อใหญ่สายบ่ยังดอก เออฝากพี่ฝากน้องเอออย่าลืมบักกระดิ่งบักกะโลงพ่อใหญ่สายนะครับ เออภาพนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเด้อคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ